หลังจากผัดจนสุกแล้วนะคะเพื่อนๆ เราก็เอาตะไคร้หั่นกับใบมะกรูดมาโรยหน้าเลยค่ะ ไม่ใช่มาโรยหน้า <laughs> เอามาใส่เลยค่ะ <coughs> สวัสดีค่ะ โจซีอีสานจ้าสวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้คึกคืนค่ะ อยากจะกินปลาร้าสับค่ะ เดี๋ยวจะพาไปจกไหปลาร้ากันนะคะเพื่อนๆ <laughs> ไปจกไหปลาแดกมาเฮ็ดปลาร้าสับกันครับ พี่น้องจ๋า สำรวจกัน <laughs> พร้อมหรือยัง <laughs> มือพร้อมแล้ว ปะไปจกไหปลาแดกกันจ้า <laughs> นี่ค่ะเพื่อนๆ มาจกปลาแดกกับผ้ามาจกปลาแดกซะก่อนค่ะ เอาอันนี้ปลาดุกเนาะ มาจกปลาแดกไป เนื้อเยอะดีค่ะ ตัวนี้เนื้อเยอะดี มาจกไหปลาแดก ไปทำปลาร้าสับค่ะ บ่อยากปลาดุกละ เอาปลาอื่นน้ำเนี่ย นี่ ได้อีกตอนนึงละค่ะ แดงๆเลยค่ะ เอ้าไม่หยังนี่ เข้าไปลึกๆ เข้าไปลึกๆ นี่ค่ะ เราจะไปทำปลาร้าสับกันนะคะ หอมหอมพี่น้อง เฮ้ย ปลาตัวหน่อย <laughs> เฮ้ยปลาเด็ก สมบัติของโจซีค่ะพี่น้อง สมบัติ นี่ค่ะ ตอนหนึ่ง ปลาหน่อย ปลาหน่อย ปลาขาวหน่อย เอา เอาไปหลายๆแบบเนาะ โอ้ย ปลาดุกก็มี อันนี้ปลาดุกบ้านเฮาได้นี่ โอ้ย มันยังกัดขา โอ้ยโอ้ยโอ้ย หายปลาแดกร่วง โอ้ย อันนี้มันคือเปื่อย บ่เอา โอ้ย จุ่ม จุ่มโดนมือแล้ว ว่าสิบ่ให้มันโดนมือเจ้าของเลยนะ อืม โอ้ย ตัวหีดมากัดขาฝนสิตกค่ะ เนี่ย ปลาแดกพวกเนี้ย ปลาร้าเนาะ บอกปลาแดกบ่ม่วน ปลาร้าเนี่ย หลายปีเลยเด้พี่น้อง สี่ห้าปีเลยเด้นี่ โอ้ย ดีเสนาข่อย บ่อยากได้ปานใดปลาดุกนี่ หอมหอมบ่ได้เหม็นเลยเด้ เชื่อบ่ <laughs> เนี่ยสีชมพูงามๆเลย โอเค แมงวันมาแล้วฝากปิดหายก่อนพี่น้อง ไปเฮ็ดกันค่ะ เดี๋ยวเราไปทำปลาร้าสับกันจ้า หลังจากนั้นนะคะเพื่อนๆ เราก็เอามาล้างน้ำนะคะ เอาปลาร้าของเฮานะคะ มาล้างน้ำ ล้างหลายๆน้ำเลยค่ะ เป็นสิบๆน้ำพอแล้วพี่น้อง จะสีล้างไปแล้วนะคะ ล้างไปแล้ว จนน้ำมัน ใสๆพอแล้วค่ะ ความขุ่นความเข้มมัน ล้างออกค่ะ ล้างออก ล้างห้ำล้างหยังเพิ่นออกค่ะ อ่ะฮะ หลังจากล้างเสร็จแล้ว เอ่อ เดี๋ยวเราก็ค่อยเอามา มาเลาะกระดูกเขาออกเนาะ มาเลาะก้างออกค่ะ เนี่ย เป็นก้างเป็นยังเนี่ย เดี๋ยวเรามาเลาะก้างออกเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปสับกันค่ะ โอ้ยกล่องก็ดี
มันมันเย็น
โอ้ยจะมันยังดอกลูกก็ดี หลังจากนั้นก็ ล้างเสร็จแล้วก็ เอามาเลาะออก แต่เนื้อมันนี่พี่น้อง Josie ไม่เอาหนังเขานะคะ ถ้าเป็นปลาดุก Josie ไม่เอาหนังนะคะ เลาะออกหมดเลย เอานิดนึงก็ได้ เดี๋ยวหาว่ารังเกียจ <laughs> โอ้โอ้ เลาะเอาแต่เนื้อเลยจ้า เนื้อเน้นๆ เนื้อเน้นๆ หอมหอม หอมแบบปลาร้าหอมอ่ะ หอมลำอ่ะ แล้วเอาไปปั่นนะคะ <laughs> ไม่สับนะคะ แล้วเอาไปปั่นเลยค่ะ ไปปั่นผสมกับ เครื่องที่เรา อบกำลังอบไว้ค่ะ กับข่าตะไคร้ เอ่อ ข่าหอมแดง กระเทียม แค่นั้นนะคะ ตะไคร้ ตะไคร้เรา เราไม่อบนะคะ เราไม่ ไม่อบไม่คั่ว เดี๋ยวเราให้ตะไคร้ตอนผัดทีเดียว พอ เดี๋ยวขออนุญาตเลาะเนื้อปลาร้าก่อนนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาปั่นเดี๋ยวเรามาดูกันอีกที นะจ๊ะ ปลาร้าสับหอมๆจ้า อันนี้คือข่าตะเอ้ย <laughs> ความร้อน เราไปอบมาแล้วนะคะ มีข่า กระเทียมแล้วก็หอมแดงค่ะ ทีนี้เราก็เอาข่ามาตำนะคะ เอาข่ามาตำค่ะพี่น้อง แต่ว่าหอมแดงกับกระเทียมเราจะเอาไปปั่นนะคะ อือฮึ โอเคค่ะ หลังจากที่ เราไปปั่นทุกอย่างเข้ากันแล้วได้พี่น้อง มีตะไคร้ ตะไคร้นี่เป็นตะไคร้ดิบนะคะ ที่ไม่ได้ผ่านการ อะไรทั้งนั้น ไม่ได้ผ่านการอบอะไรทั้งนั้น เป็นมีตะไคร้กระเทียม หอมแดง แล้วก็ข่า อือฮะงั้นแล้วก็มาผัดให้สุกค่ะ แล้วก็ใส่พริกป่นลงไป ผัดให้สุก ใครจะอบพริก ไปด้วยก็ได้ แต่จะสีมีพริกป่นอยู่แล้ว สะดวกดีค่ะ โอเค ผัด ทีนี้ก็ผัดให้เขาสุกด้วยไฟกลางๆนะคะ ไม่งั้นเขาจะไหม้ก้น เว้ย <laughs> หลังจากผัดจนสุกแล้วนะคะเพื่อนๆ เราก็เอาตะไคร้หั่นกับใบมะกรูดมาโรยหน้าเลยค่ะ ไม่ใช่มาโรยหน้า <laughs> เอามาใส่เลยค่ะ <coughs> บ่ต้องปรุงหยังเพิ่มเนี่ยพี่น้อง ไผไผ ไผมักหวานก็อาจจะใส่น้ำตาลนิดนึงนะคะ เพราะว่าปลาร้ามันเค็มอยู่แล้วค่ะบ่ต้องได้ปรุงหยังใส่เลย โอ๊ย โดนกล้องหมดเลย <laughs> อือฮึ โอเค แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ตักข้าวสวยร้อนๆรอเลยค่ะ ผัด ปลาร้าผัดสุก ปลาร้าสับผัดสุกของเรา อือฮึ อาจจะไม่แดงมากนะคะ เพราะว่าไม่ได้ทำเผ็ดค่ะ โอเค เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ปลาร้า แจ่วบองของเรา หน้าตา ก็จะประมาณนี้นะคะ เนื้อ เนื้อก็จะเนียนๆ เหมือนปลา คือปลาร้าฝรั่ง จะซีไข่มันเนียนๆค่ะ บ่ได้ซับเอา บางคนก็มักแบบหยาบๆนะคะ ก็แล้วแต่เนาะพี่น้อง ทีนี้มากิน มาชิมดู มาชิม มาชิมกับ โอ๊ยอดอนน่ะ กล้องแม่ตก กล้องสะเทือน
Okay, sorry.
โอเค be careful นะคะ น้ำลายแตก <laughs> อืม อืม อร่อยค่ะ มันไม่พักไหม อร่อยค่ะ พกพาสะดวก ปลาร้าสับ ผัดสุกบ่ได้สับเนาะปลาร้าปั่น <laughs>
I can see what this one.
ไม่เหม็นค่ะ แต่คนบ่กินปลาร้าก็เหม็นเด้แต่หมายถึงว่า ไม่ได้เหม็นแบบ
I say no.
มีกลิ่นจนแบบทนไม่ได้อะ
Yay.
เหม็นโหน่งอะ เพราะปลาร้า หมักนาน
Ah! I got killed by a pistol. Like while I was riding.
เลี้ยงง่ายป่ะพี่น้อง เนาะ กินข้าวก็เจียวปลาแดกกันแล้ว
ที่กาเปิดนี่นะเปิดหกก้อน
อือฮึ ก้อนละสองถุงด้วยอันนี้
Why can I not even move?
ใช้ให้สามี ใช้สามีอัน ตัดเนื้อตัดเยื่อให้ค่ะ ช่วยๆกัน อืม เผ็ดกำลังดี กินเผ็ดไม่ค่อยได้ ช่วงหลังๆ <laughs> ชิมไหม ลูกชายหันมา พี่เจ๋แม่บอกบอกกับกล่อง อืม อร่อย หอม ถึงเครื่อง ข่าตะไคร้ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด โอ้แซ่บ
You shall bow to your
ปลาร้านะ มักไว้หน้า เพิ่นก็เลยนัว แต่เวลาทำขายเจ้าซี ไม่ได้ปั่นละเอียดขนาดนี้นะคะ อย่างคนอื่นเขาบ่มักคือเฮา อือฮึก็เลยสับหยาบ เนี่ยใบมะกรูด จริงๆ ถ้าไม่ขี้เกียจเนาะ กับไข่ดาวอะ ปุไข่ดาว กินข้าวเหนียวกับแซ่บไหมเนาะ ปลาร้าสับ เพิ่ม โอเค ขออนุญาตกินต่อนะคะ กลัวคลิปจะยาวเกินไปเนาะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะรำคาญ คลิปยาวแล้วปะปะ โอ้รำคาญบ่แล้วเรื่องจักเทื่อ <laughs> ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะจ๊ะ Thank you for watching Love you guys all นะจ๊ะ See you next video พ้อกัน มื้อหน้าเด้อพี่น้อง รักทุกคนเด้อจุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บสวัสดีค่ะ